โอเคครับ มาดูตอนนี้เนาะด้วยภาพเฉลยปากกาสีน้ำเงินนะครับ ที่เด็กๆดูข้อที่ 7 นะ ผลสำเร็จของตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เด็กๆดูวิธีการสังเกตนะ มันจะต้องมีรูท3อยู่แน่นอนฮะ เพราะว่ารูท3มีทุกข้อเลยนะครับ ดังนั้นเวลาจะไปถอดออกคุณจะถอดเป็นรูท3นะ ขออนุญาตเขียนโจทย์นะฮะ โจทย์ก็คือ square root 108 ครับ แยก 108 ออกมาครับ เอา 2 หารเหลืออยู่ที่ 54 เอา 2 หารเหลืออยู่ 27 เอา 3 หารเหลืออยู่ 9 3 3 ครับ ข้อนี้ก็จะกลายเป็น 2 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 3 คูณ 3 จับคู่ครับ ก็จะเป็น 2 คูณ 3 ข้างในก็จะเหลือแค่ 3 กลายเป็น6 รูท 3 ในตัวแรก ตัวที่ 2 ครับ 7 คูณกับ square root 1ส่วน 243 เราต้องแยก square root อันนี้นะ ทำอย่างนี้นะลูก กลายเป็น 7 ส่วนด้วย แบบนี้ครับ เพราะว่า square root 1มันมีค่าเป็น 1 นะลูก การ square root คือแจกเข้าบนแจกเข้าล่างได้นะครับ จำไว้ดีนะ square root สามารถแจกเข้าบนแจกเข้าล่างได้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ฮะ root 1ส่วนด้วย root 243 ครับ และ root 243 มีค่า root 1มีค่าเป็น 1 ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แบบนี้ครับ เนี่ยหน้าตามันจะไปเดินทางในลักษณะประมาณนี้ ดังนั้นคุณต้องแยก 2 4 3 เอา 3 หารนะฮะ มันจะเหลืออยู่กับ 81 เอา 9 หารนะฮะ ข้อนี้ก็จะกลายเป็น 7 ส่วนด้วย square root 9 คูณ 9 คูณ 3 ทำไมคุณไม่แยกออก 9 ออกเป็น 3 คูณ 3 ล่ะ เพราะว่ามันก็มีค่าเท่าเดิมครับ คุณจับคู่ให้มันแล้วก็จัดการซะกลายเป็น9 รูท 3 ครับ ตัวต่อไปฮะ คือ square root 11 คูณกับ square root 1ส่วน 3 ข้อนี้ก็เท่ากับ 11 ส่วน root 3 แบบนี้เลยนะครับนะทีนี้ก็ 3 ตัวที่เราหาได้มาดำเนินการแบบเดิมมาดำเนินการในสิ่งที่เขาต้องการก็คือ square root 108 ลบด้วย 7 คูณกับ 1 ส่วนด้วย 243 แล้วก็ลบ 11 ส่วน square root 1 ส่วน root 3 1 ส่วน 3 ที่เราแยกออกมาได้เมื่อกี้ก็เป็น6 รูท 3 ลบด้วย 7 ส่วนด้วย9 รูท 3 ลบด้วย 11 ส่วนด้วยรูท 3 ข้อนี้การที่เราจะลบกันนะครับ มันจะต้องมีส่วนที่เท่ากันนะลูก ส่วนที่เท่ากัน ตอนนี้ส่วนยังไม่เท่ากันนะครับ ส่วนที่เท่ากันก็คือจะต้องเป็น9 รูท 3 นะครับ ทำให้กลายเป็น9 รูท 3 ให้ได้นะ เด็กๆดูนะลูก ดูให้ดีนะ ทำยังไงถึงจะกลายเป็น9 รูท 3 ครับ เด็กๆก็ต้องทำอย่างเงี้ย9 รูท 3 คูณเข้าตรงนี้ฮะ อันนี้คือเลข1นะ การคูณกันก็คือบนคูณบนล่างคูณล่างครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 9 6 54 คูณกับ root 3กำลัง2เพราะว่า root 3คูณ root 3กลายเป็น root 3กำลัง2หรือถ้าเด็กๆยังไม่ get ครูเขียนเป็น square root 9เพราะว่า root 3คูณ root 3ได้ root 9ใครที่ยังไม่รู้เด็กๆก็เขียนไว้นะครับ แบบนี้เขียนไว้ให้สมองมันจดจำก่อนนะครับ ก็คือไม่ต้องบีบว่าหนูจะต้องเก่งภายในวันเดียวนะ ข้างล่างครับก็จะกลายเป็น9 root 3ลบด้วย7ส่วนด้วย9 root 3ต่อมาครับก็จะกลายเป็น ต่อมาก็จะกลายเป็นปึ๊บคูณด้วยตัวนี้ก็จะคูณด้วย9กับ9นะครับนะก็จะกลายเป็น99ส่วนด้วย9 root 3ทีนี้เด็กๆจะสังเกตว่า9มันเท่ากันแล้วใช่ไหมครับ9 root 3ก็สามารถจากการลบกันได้เลย ข้างล่างก็จะกลายเป็น9 root 3เรียบร้อย ข้างบนครับนะข้างบน9ตัวนี้ถอดมาได้เลข3ถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็น54คูณ3ลบ7ลบ99 54คูณ3นะครับ ก็กลายเป็น162ลบ7ลบ99หารด้วย9 root 3เด็กๆลบเลขให้หน่อย ก็กลายเป็น162ลบ7ก็จะเหลือที่155ลบด้วย99ก็จะเหลือเท่ากับ56 56ส่วนด้วย9 root 3 9อะไรได้56มีไหม9 9 4 36 9 5 45 9 6 54ไม่มีครับ ดังนั้นตัดไม่ได้ ถ้าตัดไม่ได้ครับ เราต้องการให้ด้านล่างไม่ติด square root เสมอนะ เด็กๆจำไว้นะครับ ด้านล่างห้ามติด root ครับ ดังนั้นเราเลยต้องคูณด้วย root 3ส่วนด้วย root 3ครับ เพราะ root 3ส่วนด้วย root 3มีค่าเป็น1ตามเอกลักษณ์การคูณ ข้างบนก็จะกลายเป็น56 root 3ข้างล่างก็จะกลายเป็น9คูณกับ square root 9นะ กลายเป็น56 root 3ส่วนด้วย9คูณกับ3นะครับ เพราะ square root 9มีค่าเป็น3ตอบไปที่56 root 3ส่วนด้วย27นะครับ การดำเนินการมันจะเยอะหน่อยนะลูกนะครับ ขอให้เด็กๆพยายามที่จะทำตามขั้นตอนที่ครูพาทำนะ ชีวิตจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ ตอบไปแล้วนะครับ ตอบข้อที่1ต่อไปครับ ข้อนี้ก็ทำได้ไม่ต่างกันนะครับ ก็คือเด็กๆไปดูที่ choice เขาจะมี root 6ใช่ไหมครับ ดังนั้นเด็กๆก็ต้องทำซะ ทำให้ออกมาให้กลายเป็น root 6ให้ได้นะครับ โดยวิธีการทำนะลูก เด็กๆก็ต้องเขียนโจทย์แล้วเด็กๆก็พยายามที่จะถอดออกมา โจทย์มันก็คือ root 48 root 48นะครับ แล้วก็ ลบด้วย root 12บวกด้วย root 8ส่วนด้วย root 32ลบ2 root 2แล้วก็ root 12นะครับอ้าวทีนี้เข้าบอกว่าเป็น root 6มาลองดู8 6ไม่สามารถอยู่ใน root นี้ได้ดังนั้นเซนแรกก็จะโดนตัดทิ้งไปเลยนะว่าคำตอบไม่มี root 6แน่นอน มาจัดการทีละ root ครับ root 48 root 48มีค่าเท่ากับแยกออกมา2 2 2 24 2 12 2 6 2 3ข้อนี้ก็จะกลายเป็น square root 2คูณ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 3จับคู่ก็จะกลายเป็น2คูณ2 root 3 4 root 3นั่นเองครับ ตอนแรกก็จะได้เป็น4 root 3ลบด้วยไปดู root 12ครับ12แยกมาเป็น2เป็น6เป็น2เป็น3ตัวนี้ก็จะได้เป็น2 root 3นะครับ ทำไมถึงเป็น2 root 3เพราะว่า2คูณ2คูณ3กลายเป็น2 root 3นะครับ บวกด้วย square root 8ก็จะกลายเป็น2 2 2 4 2 2นะครับข้อนี้ก็จะกลายเป็น square root 2คูณ2คูณ2ก็จะได้เป็น2 root 2นะครับออกมา ส่วนด้วยด้านล่างครับ square root 32แยกออกมาเป็น2 16 2 8 2 4 2 2นะครับข้อนี้ก็จะ2 2ข้อนี้4 root 2คุณจะทำแบบลัดไปเลยนะถ้าใครที่ทำแบบลัดไม่เข้าใจเด็กๆทำแบบเต็มเลยนะครับ ลบด้วย2 root 2แล้วก็ ลบด้วยเมื่อกี้ root 12ใช่ไหมครับก็จะเป็น2 root 3จัดการตัวเลขกันด้านในฮะ ข้างบนครับ4 root 3ลบ2 root 3ก็จะเหลือ2 root 3บวก2 root 2ส่วนด้วยด้านล่างฮะ2 root 2ลบ2 root 3เด็กๆจะสังเกตว่า มันจะเป็นตัวเลขที่เหมือนกันเด็กๆทำให้มันเหมือนกันให้ได้เด็กๆดูวิธีการทำอย่างนี้นะ ข้างบนครูเขียนเหมือนเดิมฮะ ข้างล่างครูคูณ ครูดึงลบออกมาอันนี้เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับดูดีๆนะครูดึงลบ ถ้าลบคูณลบกลายเป็นบวกถูกไหมครับ ทีนี้ครูจะดึงลบออกมานะเด็กๆดูนะ ครูจะดึงลบตัวนี้ กับลบตัวนี้ออกมานะครับเมื่อดึงลบออกมานะลูกลบมันจะอยู่ด้านนอก ด้านในก็จะกลายเป็นลบ2 root 2บวกด้วย2 root 3ดึงลบออกมาก็ยังไม่เท่ากันนะครับก็ยังไม่เท่ากันแบบนี้นะลูก ทำยังไงมันถึงจะเท่ากันนะครับเด็กๆดูให้ดี ดึงมาแบบนี้ยังไงก็ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าดึงแบบลบแบบครูนะ ดูวิธีการดึงออกมาให้ได้เหมือนกันเด็กๆดูนะลูก ข้างบนมันมี2ข้างล่างก็มี2ดังนั้นต้องดึงเลขที่สามารถ ตัดกันได้นะครับ ถ้าดึงเครื่องหมายแบบเมื่อกี้ก็ไม่มีผลนะครับ ดังนั้นดึงเลขครับ ข้างบนครูจะดึงเลข2ข้างในก็จะเป็นรูท3บวกรูท2ข้างล่างครูดึงออกมาเป็น ข้างล่างครูดึงออกมาเป็นอะไรอะ ถ้าดึงออกมาเป็น2ข้างในก็จะเหลือ รูท2ลบ รูท3ตัดก็จะเหลือรูท3บวกรูท2ส่วนด้วยรูท2รูท3ไปดูในช้อยส์ที่มีไหม อ้าวมันยังไม่มีในช้อยอ่ะอ้าวดังนั้นดำเนินการต่อลูกอ้าว ทีนี้การดำเนินการครับมีการดำเนินการตัวนี้ต่อนะลูกถ้าเขาบอกว่าถ้าด้านล่างมันติดรูท เราจะต้องเอาจำนวนที่เป็นจำนวนเลขตรงข้ามมาคูณ เช่นด้านล่างมันเป็นรูท2ลบรูท3เราก็ต้องเอารูท2บวกรูท3มาคูณ เอารูท2บวกรูท3มาคูณทั้งบนและล่าง การคูณกันก็จะเป็นอย่างนี้ลูก รูท2คูณรูท2เท่ากับรูท4รูท2คูณรูท3กลายเป็นบวกรูท6ลบรูท3คูณรูท2ลบรูท3คูณรูท2กลายเป็นลบรูท6ลบรูท3คูณรูท3กลายเป็นลบรูท9ข้างบนรูท3คูณรูท2กลายเป็นรูท6รูท3คูณรูท3กลายเป็นรูท9รูท2คูณรูท2กลายเป็นรูท4รูท2คูณรูท3กลายเป็นรูท6จากการต่อครับอะไรถอดได้ถอดถอดไม่ได้ไม่ต้องถอดนะครับ รูท6ถอดไม่ได้ติดไว้ฮะรูท6บวกรูท6คูณบวกข้ามขั้นเลยนะกลายเป็น2รูท6รูท9ออกมาได้3รูท4ถอดออกมาได้2ด้านล่างรูท4ถอดออกมาได้2รูท6รูท6ตัดกันเพราะว่าอันนึงเป็นบวกอันนึงมันเป็นลบตัดกันได้ ลบด้วย3นะครับแบบนี้ข้างบนก็จะได้เป็น5บวกด้วย2รูท6ส่วนด้วย ลบ1นะครับข้อนี้ก็ลบ1เอาไปหารข้างบนเนาะก็จะกลายเป็นลบ5ลบ2รูท6นะครับก็จะได้คำตอบ มันก็จะเริ่มยากขึ้นแล้วเนาะ มันเป็นข้อสอบของเตรียมทหาร5 ช้อยด้วยนะครับ อะไรนะ -5 -2 รูท6นะครับ โอเคนะครับ ทำโจทย์ข้อนี้ไปมันก็จะตึมเริ่มมึนขึ้นนะครับ นะเรียนรู้ไปเรื่อยๆลูกนะครับ เด็กๆมาดูนี่ อะไรเอ่ย เอ้า ข้อนี้ก็ตอบเลยปะเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรลูก ถ้าเขาต้องการให้กลายเป็น square root 25 ตรงนี้ก็ต้องเป็นเลข 27 ตอบเลยนะครับ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ ทำไมถึงตอบแบบนี้ล่ะคะครู เพราะว่า เอ้า อะไร-2แล้วได้รูท25 ก็ต้องตอบ 27 ไง 27 ลบ2ก็ได้ 25ไม่น่าถามเลยนะครับ ข้อนี้นะครับ เด็กๆดูนี่ลูก ครูขอทดในนี้แล้วกัน square root รากที่3นะครับ ครูขอแปลงเลยนะ ถ้ารากที่3นะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ -8 กำลัง1ส่วน3 -8 แปลงได้เป็นคือ -2 คูณ -2 คูณ -2 กำลัง1ส่วน3 มีค่าเท่ากับ -2 กำลัง3คูณกับกำลัง1ส่วน3อยู่ด้านนอก ตัดตัดเหลือแค่ -2 อย่างเดียว ตัวแรกจะได้เป็น -2 ฮะ ตัวที่2ครับ 216 ไปแยก 216 แยก ขอลบตรงเดิมอีกแล้วกัน จะได้เห็นโจทย์ไง 216 ครับ แยกออกมาฮะ 216 คือ 216 กำลัง1ส่วน3 216 แยกออกมาครูเอาเป็นเลข เอาเลข 4 หารดีกว่า เอาแยกออกมาเป็น 4 แยกออกมาได้เท่ากับ 4 คูณกับ 4 อะไรได้ 216 4 คูณกับ 54 4 อะไรได้ เอาอะไรหาร 54 เอา 2 หารเหลือ 27 เอา 3 หารเหลือ 9 เหลือ 3 กับ 3 ข้อนี้ก็จะได้เป็น 4 คือ 2 คูณ 2 นะลูก อันนี้ครูแยกมาเป็น 2 คูณ 2 คูณ 2 แล้วก็ 3 คูณ 3 คูณ 3 กำลัง1ส่วน 3 กลายเป็น 2 กำลัง 3 คูณกับ 3 กำลัง 3 1ส่วน 3 แจกเข้าไปด้านในได้ครับ แจกเข้าไปด้านหน้าและด้านหลัง เข้าไปด้านหน้า 3 กับ 3 ตัด ก็จะเหลือเลข 2 แจกไปด้านหลัง 3 กับ 3 ก็จะตัด ก็จะเหลือแค่เลข 3 แล้วนะ ตอนนี้ตอบ 6 นะครับ การแจกก็คือแจกเลขยกกำลังเข้าด้านหน้าและด้านหลังได้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตัดทั้ง2ด้านเลยนะครับ ต่อไปครับข้อนี้ฮะ3 4 3ครับจากการต่อ3 4 3ถ้าเป็นครูครูจะ ระลึกก่อน7 5 3เอาเป็นแม่7เลยนะครับ ก็คือมันอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยนะครับก็คือเลขยกกำลังอะถ้าเด็กๆท่องได้นะครูจะให้เป็นกำลัง3ไปด้วยนะครับมันจะได้ดูง่ายเห็นไหมเจอรากที่3เด็กๆก็จะตึ๊บเลยไม่รู้จะเอาเลขอะไรมานะครับข้อนี้ก็จะกลายเป็นลบ3 4 3นะครับกำลัง3กำลัง1ส่วน3และข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ7ลบ7คูณลบ7แล้วก็คูณลบ7นะครับกำลัง1ส่วน3ลบ7กำลัง3ยกกำลัง1ส่วน3กำลังนี้ตัดเหลือเป็นลบ7นะครับ ข้อนี้กลายเป็นลบ9บวก6เหลือลบ3นะครับ ตอบในข้อ4ก็คือเอาตัวเลขนี้มาจัดการกันนะ ดังนั้นข้อบกพร่องของข้อนี้ก็คือคนที่จะทำโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ คือจำเลขกำลัง2กำลัง3ไม่ได้นั่นเองนะครับโดยตอนนี้ถ้าถึงตอนนี้แล้วเด็กๆยังท่องกำลัง2ไม่ได้เด็กๆรีบไปท่องซะนะไม่งั้นเด็กๆก็จะเดือดร้อนเองนะครับ เขาบอกว่า ถ้ารากที่3ของ n มีค่าเท่ากับ 3.76 แล้ว n มีค่าเท่าไหร่หมายความว่าหนูเอา 3.76 เนี่ยไปคูณกัน3ครั้ง คูณ 3.76 3 ครั้ง ก็จะได้คำตอบออกมาเลยนะครับข้อนี้ก็ จัดการตั้งคูณกันเอาแล้วกันคูณมือนะครับไม่ต้องคูณเครื่องคิดเลขนะ ข้อนี้ก็จะตอบไปอยู่ที่ประมาณ53นะครับ คูณนะก็คือ 3.76 คูณ 3.76 ไปเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อจบตอนนี้นะครับลูกฝากเด็กๆนะครับ เขียนกำลังสองท่องกำลังสองให้แม่นนะครับเดี๋ยวตอนหน้าก็จะเฉลยปากกาสีชมพูให้นะ ปากกาสีชมพูให้นะครับถึงข้อนี้นะครับแล้วก็บอกย้ำว่าข้อ19เป็นข้อที่ยากมากนะครับ ยากมากนะ โอเคนะครับข้อ20ก็ยากเหมือนกัน เนาะข้อนี้ก็เริ่มไม่ค่อยยากนะครับแต่ข้อนี้ก็ยาก เตรียมทหารก็จะยากหน่อยนะลูก นะครับดังนั้นขอให้ทุกคนสู้ๆนะเดี๋ยวเจอกันในตอนหน้านะครับอย่าลืมทำสูตรคูณและเลขกำลังสองให้ครูด้วยนะ